สวัสดีครับสวัสดีนะครับสมาชิกช่องหวยลาวนะครับทุกทุกท่านทุกทุกคนกันเลยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับในวันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับอ่านะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับในวันนี้แฟนๆหวยก็มาอีกเหมือนเดิมนะครับท่องมาน้อยไหนน้อยหนึ่งนะครับซึ่งเรามาดูผลกันเลยนะครับสำหรับผลฮานอยพิเศษนะครับออกสี่ สองหนึ่ง เจ็ดสามนะครับ ซึ่งผมให้ไปชุดรวมเด่น เก้าแล้วก็เด่นศูนย์นะครับพิเศษนี่หลุดไปนะครับส่วนปกตินะครับออกห้าสองศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับ ก็ มานะครับก็เข้านะครับเนาะสำหรับในฮานอยปกติเนาะอ่านะครับก็ยินดีด้วย นะครับเข้าไปในตัวกลับให้ไปศูนย์สองออกมาสองศูนย์ นะครับมาแล้วนะครับเนาะ วี ไอ พี นะครับออกศูนย์เจ็ด หนึ่ง นะครับล่างเก้าศูนย์ นะครับก็มาในเด่น ศูนย์หนึ่งเก้านะครับก็มาตัวเด่นทั้งเก้าทั้งศูนย์เลยไม่ได้จับศูนย์เก้านะครับก็เลย แค่หน่อยเดียวเนาะที่เจาะเข้านะครับ ส่วนลาวสตาร์นี่ก็หลุดไปนะครับเนาะมันมาออกนะครับ มันมาออกในชุดรวมเนาะเออนะครับบางสมาชิกบางท่านนี่ก็นำในชุดรวมนะครับไปจับ เนาะก็โชคดีกันไปนะครับก็แล้วแต่ดวงจริงนะครับเนาะเอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวผมจะนะครับ ในลาวสตาร์นี่สูตรเดิมมันหลุดไปแล้วนะครับก็มานำสูตรใหม่มาให้ดูกัน นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันหยุดนะครับวันเสาร์ไปเที่ยวไหนบ้างนะครับก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์ด้านล่างกันได้นะครับยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับทุกทุกข้อความทุกๆคอมเมนต์นะครับที่ส่งเป็นกำลังใจมาให้กันนะครับมันอาจจะมีเข้าบ้างนะครับหลุดบ้างปรับปรุงกันไปนะครับแต่ถึงจะหลุดนะครับแต่ก็ยังมีนะครับแต่ คอมเมนต์นะครับส่งกำลังใจมาให้กันนี่เลยครับ เราก็เหมือนครอบครัวเดียวกันนะครับเนาะ สุขนะครับก็สุขด้วยกันนะครับโชคดีก็โชคดีด้วยกันนะครับทุกข์นะครับผิดหวังก็ผิดหวังร่วมกันนะครับเราลงเรือลำเดียวกันมาแล้วนะครับเนาะอย่าเพิ่งโดดน้ำทิ้งเรือกันไปไหนนะครับต้องอยู่นะครับอยู่บนเรือด้วยกันก่อนนะครับอ่านะครับไปให้ถึงฝั่งฝันก่อนนะครับเราจะมาโชคดีมารับทรัพย์กันด้วยกันนะครับในงวดของวันที่หก นะครับสำหรับในวันที่หกมาดูกันนะครับว่าจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับ เริ่มแรกนะครับก็จะเป็นลาวสตาร์นะครับที่ออกรอบ สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีเมื่อวานนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเอาสูตรใหม่แล้วนะครับสูตรเดิมมันใช้ไม่ได้แล้วนะครับสำหรับลาวสตาร์ ก็ช่วงนั้นที่มันเข้าเยอะนั่นแหละครับที่ผมใช้ยังใช้สูตรนั้นอยู่นะครับแต่ก็เปลี่ยนสูตรใหม่แล้วนะครับนะนะครับซึ่งลาวสตาร์วันนี้ก็จะเป็นเด่นสี่ แล้วก็เด่นห้า เน้นรูดฟันนะครับตัวไหนก็ได้สี่ก็ได้ห้าก็ดีนะครับสี่ก็เฮงห้าก็รวยนะครับจับได้หมดส่วนจับคู่ในแปดคู่เด่นก็จะมีสี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด แล้วก็ห้า เก้านะครับก็จะเป็นแปดคู่ที่ให้เน้นไปนะครับตัวกันก็จะเป็นสี่ศูนย์แล้วก็ห้าศูนย์ส่วนสามตัวจะมีสาม ห้า หก สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า แปดนี่เลยครับถ้าถูกใจยังไงลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยยิ่งเห็นไลค์เยอะนะครับยิ่งเห็นคอมเมนต์เยอะครับยิ่งมีกำลังใจนะครับในการไปคิดสูตรหาสูตรนะครับช่วงนี้ใครออกไปเที่ยวไหนนะครับเป็นไงบ้างครับเนาะเราชนะเหมือนกันไหมครับเนาะ <laughs> อ่านะครับวันนี้นะครับไม่ใช่เราชนะแล้วครับวันนี้ต้องเป็นช่องหวยลาวชนะแล้วนะครับในวันที่หกนะครับมาดูกันนะครับว่าช่องหวยลาวจะชนะหรือเปล่ามาดูกันนะครับเอาให้เข้าเทรนเนาะตามเทรนตามเทรนนะครับมีแต่เราชนะต้องช่องหวยลาวชนะบ้างนะครับเรามาดูกันต่อไปก็จะเป็นฮานอยในชุดรวมก็ยังมาดีอยู่เหมือนเดิมนะครับในชุดรวมก็เลือกจับน้อยไหนน้อยนึงนะครับบางสมาชิกบางท่านนี่ก็เอาเฉพาะนะครับที่มันเข้าบ่อยๆก็คือฮานอยปกติปกติแล้วก็จะเป็นพิเศษนะครับที่มาบ่อยๆสำหรับในฮานอยชุดรวมเนาะเออนะครับวันนี้นะครับวันที่หกก็จะมีเด่นสี่แล้วก็เด่นห้านะครับเน้นรูดฟันไปที่ตัวเดียวนะครับงวดไหนงวดก่อนที่ผมให้หัวเราะห้าห้ามันไม่มานะครับงวดนี้เอาหัวเราะวันนี้เลยนะครับหัวเราะวันเสาร์นี่แหละนะครับวันที่หกเราจะมาหัวเราะห้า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 กันแหมนะครับส่วนจับคู่แปดคู่ตัวเด่นก็จะมีห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าหก สี่ศูนย์ สี่เก้า สี่เจ็ด สี่หกนะครับก็จะเป็นแปดคู่ที่ให้เน้นสำหรับในตัวกันก็จะเป็นสี่แปดนะครับแล้วก็ห้าแปดส่วนสามตัวจะมีเจ็ดห้าหนึ่ง เจ็ดเก้าสี่ แล้วก็เจ็ดห้าหกนะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับในแนวทาง หวยฮานอยแล้วก็ลาวสตาร์นะครับในวันที่หกเนาะซึ่ง ในวันที่หกนี้นะครับผมน่าจะนะครับน่าจะได้ลงคลิปกันแล้วนะครับสำหรับปกสลากอ่านะครับที่ทุกท่านรอคอยนะครับซึ่งสูตรนี้นะครับมันจะไปคล้ายกันกับสูตรที่เป็นสอเสือนะครับในงวดที่แล้วที่ผมเน้นให้นะครับที่วงให้นั่นแหละครับตัวเดียวเลยเก้าเจ็ดตัวเดียวเลยนะครับใครยังไม่ได้ดูคลิปก็ไปดูที่ที่ช่องนะครับหวยเด็ดจัดไปได้นะครับจะเป็นช่องหวยไทยเนาะลงเฉพาะหวยไทยเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเนาะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับสำหรับแนวทางหาหวยรัฐบาลไทยจากสถานที่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นออกไปหาจากสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับก็ไปกดติดตามกันได้เนาะที่ช่องนะครับสองตัวสามตัวเออนะครับเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะครับเพื่อแนวทางอีกแนวทางหนึ่งเนาะนะอาจจะไม่ใช่แนวทางคำนวณก็อาจจะแต่แต่ช่วงนี้นะครับผมจะลงคำนวณก่อนนะครับสำหรับในที่ช่องสองตัวสามตัวเพราะว่ามันโควิดยังไปไหนไม่ได้นะครับเนาะน่าจะให้โควิดมันซาซาสักหน่อยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคงต้องออกไปหาแนวทางนะครับข้างนอกก็จะได้เปลี่ยนแนวบ้างนะครับเนาะเอาแต่คำนวณมันก็มันก็บางทีสมองมันก็ตื้อมันก็ตันไปนะครับเนาะสมองนี่ไปไม่ได้เลยครับบางทีคิดเยอะนี่นะครับก็อยากจะออกไปข้างนอกนะครับสู่บรรยากาศธรรมชาติดูนะครับไปเคารพไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับจะได้นำนะครับเอาบุญมาฝากสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับเนาะอ่ายังไงก็ต้องขอบคุณทุกๆการติดตามทุกๆช่องทางนะไม่ว่าจะเป็นหวยไทยหวยลาวหวย เวียดนามนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีในวันที่หกวันหยุดเสาร์อาทิตย์ถ้ามีโอกาสอย่าลืมไปทำบุญด้วยนะครับช่วยเหลือคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากนะครับเนาะอ่าเราเป็นผู้ให้แล้วเราจะเป็นผู้รับที่ดีแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ ช่องหวยลาวชนะ ช่องหวยลาวชนะ ช่องหวยลาวต้องชนะอย่างเดียว